เริ่มกันเลย เอาผู้รักษาประตูก่อน ผมไล่ตั้งแต่ตั้งแต่ล่างขึ้นบนแล้วกันง่ายสุดนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ย ผมเปิดให้ทุกคนก่อนเลยให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ ผู้รักษาประตูผมเลือกอังเดรโอนาน่า <laughs> มันชัดเจนมากๆจริงๆว่า ผมว่าคนที่ต้องไปอ่ะเหมือนที่เราวิเคราะห์กันตั้งแต่ไลฟ์เมื่อวานคนที่ต้องไปนั่นก็คือไทยบายินเดียนั่นแหละนะครับที่น่าจะต้องเป็นผู้เล่นที่จะต้องออกไปท้ายตลาดอาจจะไปด้วยสัญญายืมตัวหรือว่าย้ายกลับไปสู่ลีกตุรกีเหมือนเดิมเนาะเพราะดูเบนอโมริมเนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาชอบ character ของอังเดรโอนาน่าแล้วมันก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่รูเบนอโมริมจะไม่ใช้ผู้เล่นที่เขาชอบมากกว่าต่อให้ฟอร์มจะไม่ดีเนาะถ้าเขาเลือกเขาคงเลือกผู้เล่นที่เขาไว้ใจใน character มากกว่าผมว่าเกมวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นโอกาสของอังเดรโอนาน่านะครับสักทีเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจริงๆก็ฟิตตั้งแต่เกมอาร์เซนอลแล้วแต่ว่ารูเบนอโมริมอยากให้ร่างกายมันพร้อมมากกว่านี้ก็เลยเป็นอังเดรโอนาน่า ก็เลยเป็นไบอินเดียลงก่อนเนาะแต่ว่านัดนี้เนี่ยพอไบอินเดียโชว์ความผิดพลาดมันมันมันค่อนข้างชัดเจนว่าไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆคือถ้ารูเบนอโมริมเลือกใช้ไบอินเดียอีกเนี่ยมันแปลกเพราะว่าเขาทำความผิดพลาดแล้วผู้เล่นคนอื่นมันจะมองไม่ดีไปด้วยเอ้ยทำไมคนนี้ผิดพลาดแล้วยังได้ลงสนามทำไมไม่ทำไมไม่ไม่ไปซ้อมให้ดีแล้วกลับมาสู้ใหม่แล้วค่อยเป็นตัวจริงใหม่เบียดแย่งกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าเกมวันนี้เกมพรุ่งนี้นะครับเกมวันพรุ่งนี้อังเดรโอนาน่าจะได้ลงเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงโอเคไหมทีนี้เราไปกันที่แผงหลังอ่ะผมเปิดก่อนเลยนะครับแผงหลัง ชุดเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนกับรอบที่ผ่านมาผมเลือกลุคชอเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายตรงกลางเป็นมาไทเดลิก แล้วก็ทางขวาเป็นเลนี่โยโร เกมนัดล่าสุดที่ฟูลแลมกับแมนยูเจอกันตรงกลางเป็นแฮร์รี่แม็กควายทางขวาเป็นมาไทเดลิกทางซ้ายเป็นลิซันโดมาร์ติเนส แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเปลี่ยนสองในสามเลยนะก็คือซ้ายเป็นลุคชอแล้วผมเนี่ยทุกคน ผมมองว่าเอาตรงทางซ้ายก่อนทางซ้ายมีเรื่องให้พูดนิดหนึ่งผมรู้สึกว่าลุคชอเนี่ย ตอนนี้ร่างกายเขาดีขึ้นมากๆแล้วผมผมภาวนาอย่างเดียวคือผมอยากให้เขายืนระยะได้นานกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวกระดูกเขาจะจับจับตัวเข้าได้ดีแล้วเขาจะยืนระยะได้ดีขึ้นซึ่งผมมองว่าลุคชอตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญของตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับณตอนนี้นะผมเชื่อมั่นอย่างนั้นเลยผมรู้สึกว่าสิ่งที่ลุคชอมีอ่ะมันเป็นสิ่งที่เลซันโดเลซันโดมาร์ติเนสไม่มีแต่ผมไม่ได้บอกว่ามาร์ติเนสจะดีกว่าลุคไอ้ลุคชอจะดีกว่ามาร์ติเนสนะผมมองว่าในตำแหน่งนี้ยังไงก็ตามเนี่ยมาร์ติเนสจะดูขี่มากกว่าอยู่แล้วด้วยการที่มาร์ติเนสออกบอลเชิงลึกได้ดีกว่าออกบอลตัดกลางได้ดีกว่าแต่ลุคชอก็มีจุดเด่นบางอย่างที่น่าสนใจคือเขาสามารถ invert ไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กได้เข้าไปเติมให้ดอกูได้เพราะว่าเขาเล่นฟูลแบ็กมาก่อนเออนี่คือจุดดีจุดเด่นที่ผมรู้สึกว่าการมีทั้งมาร์ติเนสที่ฟิตถ้ากลับมาฟิตแล้วกับลุคชอที่ฟิตแล้วเนี่ยมันจะเสริมกันดีมากเลยการมันสมมติว่าลุคชอเริ่มตันเปลี่ยนมาร์ติเนสลงมาร์ติเนสยืนพื้นไว้ก่อนถ้ามาร์ติเนสหลุดมาร์ติเนสอาจจะมายืนตรงกลางแทนไหมแล้วเอาลุคชอใส่เข้าไป ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ลุคชอเนี่ยมาปักหลักเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเออดังนั้นเนี่ยขอชื่นชมหน่อยนะครับจากวินัยแล้วก็การฝึกฝนของลุคชอที่ก่อนอันนี้ผมเคยปรามาสเขาไว้เยอะนะเพราะว่าแบบเขาเล่นยูโรมาพอมาแมนยูเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยมันมันหมดโอกาสแบบทีมไม่ได้สู้เลยนะครับ ทีนี้พอลุคชอเขาฟิตร่างกายมาดีขึ้นแล้วก็ผมเห็นความนิ่งของเขาประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยเออเราชื่นใจได้เยอะจากการที่มีลุคชอยืนประจำการตรงนี้เนาะส่วนมาไทเดลิกเนี่ย แผงหลังในนัดเจออาร์เซนอลมาเทลิกคือ Man of the Match นะครับคือทุกคนอาจจะไปมองภาพว่าเป็นมาติอุสคุนย่าใช่ไหมที่เป็น Man of the Match แต่ผมรู้สึกว่าเราอุ่นใจได้มากขึ้นกับแผงหลังที่ยูไนเต็ดเสียประตูบ่อยๆจากซีซั่นที่ผ่านมาแบบมันดูไม่เข้าอกไม่เข้าใจมันดูสั่งกันไม่เป็นมันดูเตะบูดเตะว่าเตะทิ้งอะไรต่างๆนะ พอมาไทเดลิกเนี่ยร่างกายเริ่มได้เริ่มปรับตัวเข้ากับลีกได้เริ่มปรับตัวเข้ากับสโมสรได้เนี่ย ผมเริ่มเห็นมาไทเดลิกในร่างของอาแจกนะคือคือทุกคนอย่างนี้ครับเดลิกเนี่ยถ้าเราเห็นเขาจริงๆเขาเพิ่งยี่สิบห้าทุกคนนะคือเขาเนี่ยโตมาตั้งแต่อายุสิบแปดคือเขาโด่งดังมาตั้งแต่อาแจกยุคที่ไปเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายยุคเอริกเทนฮากอะแล้วก็ยูเวนตุสก็ไปซื้อเป็นค่าตัวสถิติเลยแล้วก็ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแต่ก็ต้องยอมรับว่าทั้งยูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาไม่สามารถโชว์ศักยภาพความเป็นกองหลังที่เดลิกนี่คือ potential กองหลังระดับโลกนะครับก็ฟอร์มมันยิ่ง drop drop ลงมันเหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยโตมาเกินวัยนะเขาเขาแบบเด่นมาตั้งแต่สิบแปด สิบเก้าแล้วพอยูเวนตุสดึงมาแล้วให้มายืนเป็นตัวหลักเลยไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นก็ให้มายืนเป็นตัวหลักเลยล่างมันก็เริ่มกรอบกรอบต่างๆนานาแล้วพอย้ายมาอยู่แมนยูเหมือนมันลด step ลงมานิดนึงเพื่อเพราะแมนยูเราเป็นทีมกำลังสร้างถูกปะล่ะ แต่เดลิกเนี่ยพอซีซั่นที่ผ่านมามันก็เห็นชัดว่าเขากำลังปรับตัวเข้าสู่ลีกใหม่กำลังปรับตัวเข้ากับวิธีการเล่นของผู้จัดการทีมกำลังปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีม แล้วผมมองว่าเกมเจออาร์เซนอลกับ pre-season เนี่ยทุกคนเราเห็นผมเห็นร่างมาไทลิกเนี่ยในยุคอาแจกแต่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ผมเห็นว่าเฮ้ย มันเริ่มกลับมาแล้วนะครับเดลิกเริ่มมีความนิ่งมากขึ้นการเข้า attack ที่ดุดันแล้วก็สามารถเคลื่อนเกมต่อได้เลยคือการสั่งเกมรับการยืนตำแหน่งเดลิกทำได้ดีมากในเกมอาร์เซนอลอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทำดีก็ต้องชมเนาะซึ่งเดลิกเนี่ยความผิดพลาดตอนซีซั่นก่อนมันมีเยอะนะแต่ตอนนี้มันมีลดลงแล้วก็เป็นตัวที่เข้าไปบล็อก timing โคตรดีทุกคนคือเดลิกแม่งผมชอบมากในการเข้าไปบล็อกลูกยิงของฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นเดลิกผมว่าดีมากในการยืนแล้วคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเดลิกตอนนี้คือนำหน้าแม็กควายอยู่แล้วในการเล่นเป็นปราการหลังตัวกลางนะครับก็คงเป็นเดลิกแหละที่ยืนเป็นตัวจริงยาวๆส่วนฝั่งขวาโอ้คนนี้ต้องพูดท้ายสุดเพราะว่าผมเองเนี่ยชอบเป็นการส่วนตัวครับเลนี่โยโร โยโรเนี่ยมาด้วยสถิติ ค่าตัวของผู้เล่นเนี่ยประมาณหกสิบนะหกสิบล้านปอนด์ไหมผมจำตัวเลขคร่าวๆไม่ได้นะแต่ว่ามาด้วยสถิติสูงมากจากนักเตะดาวรุ่งที่อายุ สิบแปด สิบเก้า เท่านั้น มาเนี่ยงงนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราไป hijack มาจากเรอัลมาดริดคือโยโรเนี่ยเดิมทีแล้วเขาก็ เตรียมแล้วแหละเพราะว่ามาดริดมันก็เป็นทีมที่เขายังไงก็อยากไปแต่ยูไนเต็ดเนี่ยอยากจะสร้างทีมใหม่ก็เลยไปดึงตัวโยโรมาก่อนแล้วก็จ่ายเงินเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่จ่ายโยโรย้ายไปมาดริดแน่นอนโดยที่ไม่มีค่าตัวซึ่งมาดริดเนี่ยเขารอโยโรเนี่ยให้หมดสัญญากับลิวแล้วเขาค่อยดึงสไตล์มาดริดชอบเป็นแบบนี้ครับซื้อความสำเร็จเอาสโมสรเอาตำนานเนี่ยในการดึงตัวนักเตะมาแบบฟรีๆเนาะเหมือนที่ดึงเทรนต์เหมือนที่ดึงอิบราฮิมาโกนาเต้ในอนาคตนะครับพอโยโรเข้ามาเพราะโปรเจกต์ยูไนเต็ดที่กำลังจะสร้างทีมในอนาคตเนี่ยซีซั่นก่อนหน้านี้เราไม่ได้เห็นความ ความชายของโยโรมากขนาดนั้นแล้วก็มันดันมาพลาดตอน pre-season แล้วน้องอ่ะดันเจ็บมันดันโดนโดนเหยียบแล้วกระดูกข้อเท้าแตกจำได้ปะแล้วว่ามันก็เลยแบบไต่ระดับความฟิตด้วยระบบใหม่ด้วยสไตล์การเล่นใหม่มันปรับใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่าพอร่างโยโรได้ร่างใหม่มาเนาะเริ่มปรับตัวเริ่มดีขึ้นตอนท้ายซีซั่นแล้วก็ซุ่มซ้อมตอน pre-season นะครับแล้วระเบิดเลยนะครับฟอร์มเจออาร์เซนอลนี่คือเอามาร์ติเนลลี่อยู่หมัดป๊อกเลยนะครับคือโยโรเนี่ยเป็นฟุตบอลสไตล์ยุคสมัยใหม่เลยแหละถ้าลุคชอแบบอยากจะ โหดขึ้นมากกว่านี้ในตำแหน่งนี้เนี่ยต้องดูวิธีการเล่นของโยโรในมุมมองของผมนะไม่ว่าการออกบอลด้วยเท้าการเคลื่อนบอลไปข้างหน้าแล้วก็การเลือก timing ที่ดีในการเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในกรอบเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่จะต้องเล่นเกมรุกเนี่ยเขาเลือก timing ได้ดีมากโยโรเนี่ยผมชอบเรื่อง timing เขามากเรื่องการตัดสินใจเออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวแล้วกันและอย่าลืมนะครับว่าโยโรเนี่ยยัง สิบเก้า ยี่สิบ เองนะทุกคนดังนั้น นี่คือตัวอนาคตไม่ว่าอนาคตจะอีกสัก สี่ห้า ปีหรือเปล่าแต่นี่คือตัวอนาคตแล้วก็ผมว่าโยโรเนี่ยหลังจากนี้จะโชว์ ความสามารถโชว์ความโหดโชว์สไตล์กองหลังยุคใหม่เนี่ยให้เราดูเนี่ยในหลายๆนัดหลังจากนี้เนี่ยผมว่าทุกคนคงได้ตื่นตาตื่นใจว่าทำไมมาดริดเนี่ยถึงอยากได้มากๆนะครับสำหรับเรนนี่โยโรนะแต่ว่าสุดท้ายเขาก็มาอยู่กับเรานะฮะดังนั้นโยโรรอดูได้เลยเกมฟูลแลมผมว่าน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยภาพรวมแล้วกันว่ายูไนเต็ดจะสู้ยังไงจะเล่นยังไงนะครับทีนี้ไปตำแหน่งเอาวิงก่อนนะครับวิงแบ็กเนี่ย ขออย่างเดียวว่ารูเบนอโมริมนะครับ มึงนะ <laughs> ถ้าสมมุติว่ามันเกิดภาพแบบเมื่อวานอีกนะครับถ้ามันเกิดภาพแบบเจออาร์เซนอลอีกนะผมว่า แปลกๆแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอเลือกแบบที่ผมคิดว่ามันควรจะต้องเป็นแล้วมันไม่ควรจะต้องมาแบบมาคิดเยอะอะทุกคนมันควรจะต้องซ้ายเป็นแพทริกดอกูแล้วขวาเป็นอามัดเดียโลแล้วนะครับไม่ใช่เดียโก้ดาโลนะ คือมันชัดเจนมากๆในเกมเจออาร์เซนอลว่าเลือกดาโลลงก่อนเหตุผลเพราะต้องการสู้เกมรับเอาเกมรับก่อนแต่สุดท้ายดาโลอ่ะทุกคนลงมาแล้วมันไม่ได้มีมิติอะไรเลยอ่ะคือเกมรับก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นสุดมันคือไม่คือเป็นการตัดสินใจที่ผมบอกเลยนะว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องอ่ะในการปล่อยดาโลมาก่อนทั้งที่อามัดไม่ pre-season มาดีกว่าตลอด แต่เลือกใช้ดาโลเพราะต้องการซื้อเกมรับก่อนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรในมุมผมนะครับดังนั้นเกมนี้เป็นเกมเจอฟูลแลมความกดดันต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ต้องคิดเยอะนะครับมันควรจะต้องเป็นเกมที่ เราควรจะต้องได้ลองผู้เล่นที่ดีที่สุดของเรา คือมันไม่ใช่การลองหรอก แต่มันคือการเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดของเรา เล่นเพื่อให้มันเข้าขากัน เพื่อให้มันเข้าใจระบบกันมากขึ้น แล้วให้ดาโลกลับมาเป็นตัว spare กลับมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมครึ่งหลังหรืออะไรก็ตาม มันไม่ควรจะให้ดาโลออกสตาร์ทเป็นตัวจริง อันนี้ผมถือแบบนี้นะ ดังนั้นต้องยืนพื้นไว้ ถ้าเรา เราก็คงปฏิเสธไม่ได้ เอาข้อที่หนึ่งก่อนว่าโอเคละอามัดเนี่ยเล่นเกมรับสู้ดาโลไม่ได้ แต่ในมุมมองของผม การเจอฟูลแลมผมคิดว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ถูกโจมตี เราอาจจะโดนโจมตีจาก อี โอ บี ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้อันตรายเหมือนกับเกมรุกของอาร์เซนอลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าต้องใช้อามัดเท่านั้น ต่อให้จะเจอทีมที่ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ควรเอาดาโลออกสตาร์ทในมุมผมนะผมภาวนาให้รูเบนอาโมริมไม่คิดเยอะนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายแพทริกดอกูเนี่ยโอเคฟอร์มฟอร์มดีมากๆเลยในเกม pre-season แต่ว่าตอนเจออาร์เซนอลเนี่ยดูหายหายจากเกมไปนิดนึง แต่ก็ยังไว้วางใจได้ในการยืนระยะยาวๆ เพราะว่ามันไม่มีใครดีกว่าดอกูตรงนี้นะณตอนนี้นะครับ แล้วก็เราคงต้องใช้เท่าที่มี แต่ว่าที่เรามีอยู่ทางซ้ายเนี่ยผมคิดว่ามันเพียงพอต่อการที่ทีมของเราเนี่ยจะไปลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้น มันควรต้องยืนอย่างนี้นะ คือผมว่าวันนี้เสร็จผู้เล่นตัวจริงในในในใจของผมกับทุกคนอ่ะมันคงเดากันไม่ยาก มันคงเดากันไม่ยากนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีพลิกแพลงเล็กน้อย แต่เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพาไอ้ตรงพลิกแพลงมันคือมิดฟิลด์คู่กลางนะทุกคน ผมจะพาทุกคนไปข้างบนก่อน <laughs> ผมจะพาทุกคนไปข้างบนก่อน ซึ่งข้างบนเนี่ยผมไปแบบเร็วๆเลยนะครับ เปรี้ยง ข้างบนเนี่ยเหมือนเดิมครับรูเบน อโมริมต้องไม่คิดเยอะอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง อย่างแรกนะ ผมว่าข้างบนต้องยืนแบบนี้ก็คือมาติอุส คุนญ่าเบนจามินเชสโกและไบรอันเอมโบโม เราเห็นแล้วจากเกมอาร์เซนอลว่าคุนญ่าสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้มากแค่ไหนไบรอันเอมโบโมสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้มากแค่ไหน แล้วผมรู้สึกว่าเกมฟูลแลมเนี่ยเดี๋ยวสองคนนี้จะยิ่งสร้างความอันตรายได้ดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น แต่ส่วนข้างบนเนี่ย ผมไม่อยากให้รูเบน อโมริมคิดเยอะ ผมไม่เถียงนะครับว่าเมสันเมาส์เนี่ยทำผลงานได้ดี ไม่เถียงเลยจริงๆ แต่ว่า plan ระยะยาวแผนระยะยาวอ่ะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของยูไนเต็ดอ่ะทุกคน มันไม่ ไม่ใช่เมสันเมาส์อ่ะ ไม่ใช่เมสันเมาส์ที่ยืนเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง การวางแผนระยะยาวในระบบใหม่ของรูเบน อโมริมเมสันเมาส์เนี่ยจะเป็นตัวทดแทนตำแหน่งของมาติอุส คุนญ่า ตามหลักที่มันจะต้องเกิดขึ้นในอนาคตแล้วจริงๆเนี่ยเมสันเมาส์ต้องสู้กับตัวเองในตำแหน่งนั้น ก็คือตำแหน่งมาติอุส คุนญ่าหรือว่าตำแหน่งของไบรอัน อิมโบโมไม่ใช่ไปสู้ตำแหน่งของเบนจามินเชสโกเพราะว่าตำแหน่งเบนจามินเชสโกคนที่ต้องมาสู้คือโจชัวเซิร์กซี่โอเคไหมซึ่ง formation ที่ควรจะเป็นอ่ะมันต้องเป็นเบนจามินเชสโกเพราะไม่งั้นแมนยูจะทุ่มเงินขนาดนี้ซื้อเบนจามินเชสโกทำไม มันต้องใช้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้รูเบน อโมริมคิดเยอะเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีเงื่อนไขอื่นจริงๆอ่ะในเกมเจอฟูลแลมอ่ะทุกคนว่าแมนยูจะต้องแบบมาลองมากังวลมากลัวอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ากลัวอีกนะผมรู้สึกว่ามันจะยิ่งแปลกมากเข้าไปเรื่อยๆผม support รูเบน อโมริมนะแต่นาทีนี้ในการเจอฟูลแลมในการเจอทีมที่เรา เราดีกว่าเขามาตลอดเวลา เราต้องสู้เพื่อให้เราดีกว่าเขาด้วย ไม่ใช่ดีแค่ผลการแข่งขันเนาะ ดังนั้นมันควรจะต้องยืนเป็น formation standard ที่จะเอาไว้สู้กับทีมอื่นๆในระยะยาว ผมมองว่ามันต้องเป็นเบนจามินเชสโก นี่คือข้างบน ผมว่าทุกคนเดากันไม่ยากเนี่ย ถ้าทุกคนดูกันเป็นภาพวงกลมแบบนี้ คือเดากันไม่ยาก ทุกคนน่าจะคิดคล้ายๆผมนะครับ ส่วนมิดฟิลด์คู่กลาง อ่า มิดฟิลด์คู่กลาง มิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยทุกคนคิดกันว่ายังไงดี <laughs> มิดฟิลด์คู่กลางทุกคนคิดกันว่ายังไงดีนะครับ ซึ่งโอเคเดี๋ยวผมเปิดหัวให้เลยนะ แล้วเดี๋ยวผมอธิบาย ซึ่งทุกคนเห็นด้วยเห็นต่างก็ ว่ากันมาแล้วกันนะครับ ซึ่งคนที่ผมมองว่าเล่นคู่กัน ในวันพรุ่งนี้ก็คือ บรูโน่ เฟร์นันเดสกับคาซิมิโร่นะครับ คือเป็นชุดเดียวกัน เป็นคู่เดียวกันกับที่เจอกับอาร์เซนอล คือตอนแรกเนี่ยผมไม่จริงๆมันไม่ได้คิดอะไรยากเลยนะในมุมผมนะ ผมก็คิดว่ามันคงไม่หนีไปจากสองคนนี้หรอกนะครับ อาจจะมีกังวลเล็กน้อยว่าเฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยหรือจะเป็นอูกาเต้ เพราะว่ารูเบนอโมริมมันเขามองอูกาเต้ไว้ในการยืนระยะมากกว่าคาซิมิโร่ แต่พอเราผมเห็นอูกาเต้ลงมาในเกมเจออาร์เซนอลน่ะแบบมันชัดมากเลยว่าอูกาเต้ เหมือนจะไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคน <laughs> เหมือนจะเหมือนความกังวลความกดดันความ คือตอนนี้เหมือนเขาอ่ะไม่ได้ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะเพราะว่าสไตล์ใหม่ของผู้เล่นที่เล่นตรงนั้นน่ะมันต้องเล่นเกมรับได้แล้วก็เคลื่อนเกมรุกได้ แต่ว่าอูกาเต้เหมือนเขาไปพะวงเรื่องการจะเคลื่อนเกมรุกมากไปมันเลยทำให้ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ดีสักอย่างเลย ตอนลงไปเล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยแบบความผิดพลาดเขาเยอะมากอยู่ๆจ่ายผิดอย่างเงี้ยอยู่ๆจ่ายไปเกือบเกือบเสียประตูอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาต้องไปจัดการตัวเองใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็คาซิมิโร่เนี่ยได้เรื่องความนิ่งได้เรื่องคลาสเนี่ยผมมองว่าเกมนี้คาซิมิโร่ยืนก็อาจจะไม่น่าเกลียดอะไรเลยนะ อาจจะดีกว่าอูกาเต้ที่สภาพจิตใจความมั่นใจตอนนี้มันเริ่ม drop ๆลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกคาซิมิโร่คู่กับบรูโน่บรูโน่เฟร์นันเดสเนี่ยผมไม่ไม่ไม่แปลกใจผมวางเขาไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราดู squad ตรงนี้เนี่ย เราคงไม่กล้าเปลี่ยนอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จากฟอร์มการเล่น ในเกมเจออาร์เซนอลเนี่ยเรายังไม่ได้เห็นฟอร์มไมนูเนาะก็หวังว่าอาจจะไมนูอาจจะมีโอกาสได้ลงในเกมนี้มากขึ้นนะครับ ก็ต้องต้องรอดูแต่ว่าในในมุมมองผมผมมองพื้นว่าอย่างนี้นะ ก็คือเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสจับคู่กับคาซิเมโร่นะครับอ่ะเรามาไล่เรียงก่อนที่จะผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าแมนยูจะสู้อะไรยังไงนะครับ ซึ่งผู้รักษาประตูอาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะ อังเดรโอนาน่านะครับหลัง สาม ตัวที่ทุกคนเห็นนะครับ ลุคชอเดลิกขวาเป็นยูโรเนาะมิดฟิลด์คู่กลางบรูโน่เฟร์นันเดสกับคาซิเมโร่นะครับแล้วก็ขวาวิงแบ็กขวาใช้อามัดวิงแบ็กซ้ายใช้แพทริกดอกูนะแล้วก็ double เทลเทลอะไร double ten ฝั่งซ้ายนะใช้มาติสคุนย่าขวาใช้ไบรอันเอมโบโมนะแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับนี่จะเป็นการลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกอย่างเป็นทางการของเบนจามินเชสโก้นะ ทุกคนพอใจกันไหมถ้า line up มันออกประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าส่วนตัวผมผมโอเคมาก ถ้าถ้าเป็น line up แบบนี้ผมรู้สึกว่าโอเครูเบน อโมริมเขาต้องไม่ ไม่แปลกแล้วก็ต้อง ต้องไม่คิดเยอะนะครับ ในไหนไหนเป็นเกมเจอฟูลแลมเป็นเกมเยือนนัดแรกแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นเกมที่ ยูไนเต็ดมันไม่มีทางอื่นทำไมผมถึงขึ้นว่านัดนี้โคตรสำคัญคือ ถ้ายูไนเต็ดอยากพลิกโมเมนตัมของเกม หรือว่าอยากพลิกโมเมนตัมของลีกในซีซั่นนี้เกมเจอฟูลแลมเกมเยือนนัดแรกเนี่ยมันควรเก็บสามคะแนนให้ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ต้องทำให้ได้จริงๆเออผมผมไม่รู้จะบอกไงคือมันจำเป็นที่จะต้องทำนะครับ ดังนั้น ผมคิดว่าเกม เกมที่มันเกิดขึ้นมันไม่มีเงื่อนไขอื่นยูไนเต็ดต้องคว้าสามคะแนนเท่านั้นเออยูไนเต็ดต้องเอาสามคะแนนมาให้ได้เท่านั้น